คุณผู้ชมฮะดูเหตุใหญ่ที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับนี่ครับซุ่มสางแค้นรัว7นัดจนร่างพรุนร่างของใครปอนฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปอนมาบแบก
อืม
คุณผู้ชมฮะเป็นขาใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรังแหละครับแต่สุดท้ายถูกคนร้ายเนี่ยมาดักยิงจนเสียชีวิตคร่อมรถจักรยานยนต์แต่ว่าอย่างที่บอกไปร่างพรุนเพราะถูกกระหน่ำยิงนะครับ
โอ้ ค่ะ
ตำรวจภูธรบ้านหนองเอื้องพร้อมแพทย์และก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลแหลมสอนตำบลบางด้วนนะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวฮะรายล้อมด้วยสวนยางไม่มีบ้านเรือนใกล้เคียงนะฮะหน้าบ้านเนี่ยพบศพของนายสุวิทย์จันวงอายุ36ปีฉายาเขาก็คือปอนด์ มาบแบกอาชีพกรีดยางพาราสภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งเกงขาสั้นสีดำนะครับนอนหงายอยู่บนเบาะที่นั่งรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110 สีเทาดำมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองและปืน.38 เข้ากลางหน้าผาก1นัดนะครับไหล่ซ้ายไหล่ขวาท้ายทอยและเหนือเอวรวมทั้งสิ้น7นัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับพบหัวกระสุนปืนลูกซองและ.38 ตกอยู่2หัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลปะเหลียนต่อไปนะครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยผู้ตายนะฮะหรือว่าปอนด์ มาบแบกเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาว8ขวบกัน2คนส่วนภรรยาเลิกราไปนานแล้วนะครับก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปพร้อมกับลูกสาวไปเอาน้ำดื่ม1ถังที่บ้านพ่อที่อยู่ห่างไปประมาณ1กิโลเมตรครับจากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจอดที่หน้าบ้านลูกสาวโชคดีนะคุณนะ
อืม
เดินเข้าบ้านไปก่อนแล้วฮะ
ค่ะ
หรือไม่ก็คนร้ายเนี่ย ซุ่มรอดูจนเด็กเนี่ยเดินเข้าบ้านไปก่อนแล้วส่วนผู้ตายเองกำลังจอดรถจักรยานยนต์หลังจากนั้นล่ะครับกลุ่มคนร้ายไม่ต่ำกว่า3คนนะฮะใช้อาวุธปืน2กระบอกซุ่มรออยู่อาศัยจังหวะนี้นะฮะซุ่มรออยู่ในพงหญ้าตรงพุ่มไม้ข้างบ้าน อาศัยจังหวะนี้ย่องเข้ามาด้านหลัง
ค่ะ
กระหน่ำยิงใส่ทันที
อ๋อ
ก่อนจะเดินมาจ่อยิงซ้ำนะครับ
ค่ะ
ก่อนหลบหนีไปตำรวจได้กระจายกำลังออกหาพยานหลักฐานรอบบ้านนะครับแล้วก็พบร่องรอยหญ้าที่คนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่นั่งซุ่มรออยู่ตรงนี้ ห่างจากหน้าบ้านไปประมาณ10เมตรครับ จากนั้นนะฮะได้เชิญญาติและพยาน4คนไปให้ปากคำที่สภ.หนองเอื้องเพื่อหาชนวนเหตุนำไปสู่การสังหารโหดครั้งนี้เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จักแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายหรือว่ามีคนชี้เป้าให้นะครับโดยพุ่งปมเหตุขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็พบประวัติผู้ตายเนี่ยมีพฤติกรรมพัวพันกับยาเสพติดนะครับ ตอนนี้เองตำรวจกระจายกำลังหาเบาะแสคนร้ายโดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีเพราะตรงนี้คุณบ้านนี้อยู่หลังเดียวหลังเดียวๆเลยนะในสวนเนี่ยนะฮะสวนยางเนี่ยนะฮะดังนั้นมันจะไม่มีกล้องอะไรเลยแล้วก็จะมืดตื้อเลยรอบข้างนะครับตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐานในการที่จะจับกลุ่มคนร้ายนะฮะเบื้องต้นพบรถยนต์ต้องสงสัย1คันก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ